คืนนี้ครับ เราจะมาอยู่ด้วยกันในโลกที่เต็มไปด้วยความเชื่อไสยศาสตร์ และเรื่องราวที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ช่อง เล่าเรื่องหลอนหลอนๆยามค่ำคืน ผมน้าเป็ด เรื่องราวในค่ำคืนนี้เกิดขึ้นจากสิ่งของที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน น้ำมันพราย วันนี้ครับ เราได้รับเกียรตินามสมมุติจากคุณพัดที่มาพร้อมกับเรื่องราวที่ได้ยินแล้ว ต้องบอกว่าทำให้ผมขนลุกตั้งแต่ได้ยินชื่อเรื่องแล้วครับ น้ำมันพรายในกระปุก คุณพัดครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวคุณเลยเหรอครับ
ครับ มันเป็นประสบการณ์ที่ผมไม่มีวันลืมเลยครับ มันเกิดขึ้นกับเพื่อนผมเอง ตอนนั้นเรายังเป็นวัยรุ่น ยังไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะมีอยู่จริง
แล้วเรื่องมันเริ่มจากตรงไหนครับ
คือตอนนั้นครับ เพื่อนผมชื่อป้อมครับ ป้อมเป็นคนที่ชอบของขลัง ชอบเล่นของ แล้ววันหนึ่ง ป้อมก็ไปได้กระปุกแก้วเล็ก ๆ มาจากไหนก็ไม่รู้ครับ ข้างในกระปุกมีของเหลวสีเหลืองๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมแปลกๆ ป้อมบอกว่ามันคือน้ำมันพราย แล้วป้อมได้มาทำไมครับ เขาบอกว่าเขาอยากให้ผู้หญิงคนหนึ่งมารักเขาครับ เขาก็บอกว่าน้ำมันพรายนี้จะช่วยให้ผู้หญิงคนนั้นรักเขาหมดใจ พวกเราก็พยายามห้ามแล้วครับ แต่ป้อมก็ไม่ฟัง เขายังคงเก็บกระปุกนั้นไว้
แล้ว
หลังจากที่ป้อมได้น้ำมันพรายมา มีอะไรเกิดขึ้นไหมครับ หลังจากนั้นไม่นานครับ ผู้หญิงคนนั้นก็กลับมารักป้อมจริง ๆ ทุกอย่างดูเป็นไปได้สวย แต่มันมาพร้อมกับเรื่องแปลกๆครับ เรื่องแปลกๆ ยังไงครับ ป้อมเริ่มเห็นอะไรแปลกๆครับ บางครั้งเขาจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเขา ตอนที่เขามองกระจก ผู้หญิงคนนั้นมีผมยาวปิดหน้า แล้วก็ใส่ชุดคลุมสีขาว บางครั้งเขาก็ได้ยินเสียงคนกระซิบเรียกชื่อเขา แต่พอหันไปก็ไม่เจอใครเลยครับ
แล้วหลังจากนั้นครับ เกิดอะไรขึ้นอีกครับ
มันหนักขึ้นเรื่อยๆครับ ทุกครั้งที่ป้อมเปิดกระปุกน้ำมันพราย ความหลอนมันก็จะหนักขึ้นตามไปด้วย จนวันหนึ่ง ผมไปหาป้อมที่บ้าน แล้วผมก็ได้กลิ่นน้ำมันพรายนั้น กลิ่นมันหอมมากครับ แต่มันมีกลิ่นที่เหมือนกลิ่นศพ
แล้วป้อมเห็นอะไรครับ
ผมหันไปมองป้อมครับ แล้วก็เห็นผู้หญิงผมยาวคนนั้น ยืนอยู่ข้างหลังป้อมจริง ๆ แล้วจู่ๆป้อมก็หน้าซีดลง แล้วก็มองมาที่ผมด้วยสายตาที่ว่างเปล่า แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ยิ้มให้ผมครับ
ยิ้มแบบไหนครับคุณพัด
มันเป็นยิ้มที่น่ากลัวมากครับ เป็นยิ้มที่เหมือนกำลังบอกว่า เขาเป็นของฉันแล้ว แล้วหลังจากนั้น